สวัสดีค่ะ รถติดมากแม่ๆวันนี้ อยู่สตึกประมาณครึ่งชั่วโมง โอ้ย นี่โซเฟอร์แบบว่า GPS เตือน สวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะ ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะเหลืออะไรบ้างนะคะ <laughs> เพื่อนๆเขากินหมดแล้วหรือยังเนาะ มาช้านะ แต่ก็มา ได้อวยพรวันเกิดก็ยังดีนะคะ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะ กำลังเดินทางไป บ้านพี่เด่นชัยนะคะ ไป Happy Birthday สวัสดีนะคะ ทุกท่านทุกคนเลยพ่อพ่อแม่คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้อีกรอบหนึ่งนะคะ หลังจากแห่เสร็จอำเภอบ้านด่านนะคะ เราเดินทางกลับมาที่บ้าน เด่นชัยนะคะ เพื่อที่จะมา Happy Birthday นะคะ ใกล้ถึงแล้วนะคะ น้องโน่สวัสดีครับ สวัสดีน้องโน่นะคะ มาคอมเมนต์ทักทายกันได้นะคะพ่อพ่อแม่แม่สวัสดีทุกท่านเลย
แล้วพวกเราก็จะ
เนี่ย
เป็นพวกกับ
ยังอยู่ครบทุกเชือก
เออมัวเนี่ย นี่
ฮะ
มัวเนี่ย ตัดมา
กุ้งเอากุ้ง สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านทุกคนเลย ไม่รู้ว่าไลฟ์แจ้งเตือนไหมนะคะ แจ้งเตือนพ่อพ่อแม่ทุกท่านไหมเนาะคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ ทุกท่านทุกคน สวัสดีทุกท่านนะคะ จะไปไหนคะ จะไป บ้านของพลายเด่นชัยนะคะ ไปสุขสันต์วันเกิดเด่นชัยนะคะ ที่เด่นชัยเกิด วันคล้ายวันเกิด เกิดวันขึ้นปีใหม่ไทยด้วยนะคะ สุขสันต์วันสงกรานต์ด้วย สุขสันต์วันเกิดเด่นชัยด้วยนะคะ แม่น้อยสวัสดีวันสงกรานต์จ้า สวัสดีค่ะ แม่น้อยสวัสดีนะคะ คิดฮอดแต่พี่ปอนค่ะโอ้พี่ปอนโมโหอยู่ใส่ด้วยค่ะ ตอนนี้เพราะว่าไม่ได้อยู่กับควานอ้วนแล้วนะคะ คนอ้วน <laughs> สิ่งมากเลยตอนนี้
อยู่นี่บ่
แม่นแม่น่ะเลยรถเขาจอดเต็มอยู่ แม่สุสาสวัสดีค่ะ จะไปไหน จะไปหาพายเด่นชัยเหรอคะ เห็นว่า ยังอยู่กันครบนะคะ ค่ะกำลังไปหาเด่นชัยนะคะ <laughs> ช้ามาช้าแต่มานะ เราจะไม่กลับไปทำงานแล้วเหรอคะ ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้นะคะ <laughs> โอ้ สั่งตรงมาจากบุรีรัมย์ เดินทางถึง30 นาทีไหมนี่
เราจะกลับบ้านกันเลย
ฮะ
เขาจะกลับบ้าน
เอาอาทิตย์ตีนั่น
แม่นอาทิตย์ก็ไม่เสาร์
หนูมันโยกกับโตซอยนะอ้วน โหแต่ว่า GPS ดังตีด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 มาสุดทางนะ มาช้าแต่มานะ มาอวยพรวันเกิดก็ยังดีนะคะ ทำไมคนอื่นเขาจอดได้แต่เราเหมือนเต็มถนนไปเลยอ่ะ
เราต้องไปเอาหญ้าครับผม
<laughs> ไปเอาอะไรก็ช่างนะคะ มาถึงแล้ว
เอามา
เอา
เดี๋ยวเขาจะเข้าไปแหละ
เขาแล้วแล้วเขากินหมดแล้ว แมน เรามา happy birthday มาอวยพร
เฮ้ย
มาเลยเดี๋ยวจะไปรออยู่ตรงนู้น โอ้วันนี้มีหญ้าด้วยนะคะ เขากินกันหมดแล้วนะแม่แม่ สวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีทุกท่านทุกคนเขาน่าจะแยกย้ายกันหมดแล้วนะคะ แม่สุสาบอกเขามีเหลือให้หิ้วกลับด้วยนะคะใช่ไหมแม่มีเหลือให้หิ้วกลับไหมเราหิ้วกลับก็ได้นะคะเราหิ้วกลับก็ได้ <laughs> เราหิ้วกลับก็ได้ ผมอยู่บ้านขุนใช่ไหม นี่ค่ะมาช้าแต่มานะคะ <laughs> มาช้าอยู่แต่ก็มานะคะ โอ้โห นี่นะคะมา happy birthday เด่นชัยนะคะ สุขสันต์วันเกิดพี่เด่นชัยนะคะอุงอิงกับพี่ผา มาช้าแต่ก็มานะคะ
ไม่หรือว่าดังดีหรอกหัวหน้าเอ้ยเอาพี่ผามาแล้วเอาบอกไม่ให้ฟังนะหัวหน้า
มีเหลืออยู่มีเหลือให้กินอยู่
ไม่แต่ของบ่ดี เอาจังพระเอกรูปรอมาหลังมูนี่เอาหัวหน้าบอกจังน้อยนะครับผม
เออ มัน
สวัสดีครับผม มาแสบมาสาดแต่มากนะครับเนาะ มาสาดแต่มากครับผมโอ้ยดีใจ
มาอวยพรวันเกิดก็ยังดีนะคะ
อยากจะพาเป็นดีมีแห้งเด้อเป็นท่านท่าน
มึงไม่ไรชุดอยู่
เป็นสบายใจเป็นสบายใจเนาะ วัด
ไฟแดงรถติด คำหมื่นนะคะภูผาอุ้งอิงแม่ขัน นะคะ ขุนงามโชคขุนทองขุนแสนล้านบุญส่งโพเงิน
เจ้าของผู้ใด
บัวตองเด่นชัยนะคะ แล้วก็บ่อบุญ พายหนึ่งนุ่มนิ่มนะคะ
ถ่ายสาม สามตัวสามตัวสามตัว สามตัว
<laughs> โอ้ มาช้าก็ยังโอ้โห เด็กซ่องน้ำมูอยู่เด้อดิ เออ
ว่าของผู้โตหรอบัดนี้จงไว้อยู่ไหน พี่สาวเอาไป
จ้ะบ่หูคือกัน
เฟิร์นมันยุ่งกันนั่งรถมาน่ะ ไม่หลอดเมลีลาวดีเด้อ
อ๋อเมลอน เชือกละ3 ถุง
สามถุงไอ้อุ้งอิงสามถุง
อ๋อ ก็บเอาอุ้งอิงมายืนนี่ เมลอนแม่ลีลาวดี3 ถุง นี่ขอบคุณแม่ลีลาวดีแอนลูกล็อกกี้นะคะให้สั่งเมลอนให้อุ้งอิง3 ถุงนะคะ ภูผาเปลี่ยนควานแล้ว ไปบ่ได้แม่สาวเขาไปเฮงงานต่อ
เอาบอก
แมน
ไปไม่ได้ไม่สาว
งานต่อ
ค่ะไปบ้านแม่สาวดีกว่า
แยกย้ายกันแล้วนะคะ แยกย้ายกันแล้ว บอกลับบ้านน้าอ้วนไว้กลับบ้าน แม่ใหม่บอกภูผามาทันด้วย มาทันค่ะ มาทันช่วงท้ายนะคะ แม่ใหม่ มาทันนะคะ
เฮ้ย
เขาแยกย้ายกลับกันแล้วนะคะ
นะ เอา
แยกย้ายกลับกันแล
เอาไปใส่รถ
้ว
แหมมึงไปใส่รถไปวะ
แม่น้อยบอกสุขสันต์วันเกิดค่ะ เป็นภาพที่สวยงามมากจ้านะคะ แม่โบเดินทางไปต่อที่ ศรีสะเกษนะคะ โห เนื้อบอ
เปิดได้ไหมมาพี่เปิ้ลเปิดไหมเปิดไหม
ไม่ทำมาแล้ว
นั่งไปให้ โอ้ยเขาเอาอยู่นี่เอายางไปน้ำมันนักมั่วแล้ว
เอ๊ะปั่นเลยล่ะ ไอ้หลานไอ้สาวปั่น เอ้ยปัด นอนอยู่ไหน
นั่นเดในเปรต
นี่นะคะ
บ่มีงาน
โอ้ได้ของฝากเต็มเลยค่ะของฝากเต็มเลย
นุ่มนิ่มเธอบ่มีงานดอก อย่าลืมเด้อเด่นชัยมีงานอย่าลืมนุ่มนิ่มหลาย นอนเฝ้าเยี่ยนอีกแล้ว
ของฝากเต็มเลยนะคะ นี่ มาช้าแต่ว่าเราได้ห่อกลับบ้านนะ
เฮ้ย ที่เหลือเอาไปลงบ้านพี่เลยนะย่าน่ะ
หมดแล้ว
เออ
กินบ่ทันหมูแม่แม่บ่สั่งให้อีกตี
หมดแล้วยามหมดแล้ว
<laughs>
โอ้ยไม่อยากหรอก
แม่ตาลสวัสดีค่ะมาทันในนาทีสุดท้ายพี่ภูผาน้องอิงโอ้ยแม่ตาลเอ้ย ค่อนกอบบอกว่าหูอื้อบ่ได้ยินอีหยังเลย GPS รถนี่ดังมาสุดทางตีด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 บ่มีผ่อนเนาะ
โอ้ยไม่อยากขี้ขึ้นเดี๋ยว
เออกะมาเอาลูกฝากบ่ได้มาพี่เลย เอาอาทิตย์ให้เขาเพราะว่า
อุงอิงกับบ่อบุญ เข้าไปได้บ่ <laughs> แม่ตาล คุณน้อยก็ขี้สร้างดีแท้จับหอดตะขอแหม่ครับ
นิ่งคือหยังนี่
เนาะ
แต่มันขึ้นบนนี่ ไปเกิดอาต้อมันจับอยู่สิ
<laughs> เออ
อาต้อมันติด
จับหอดตะขอพุ่นน่ะ
แต่ขี้หลังก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปอยู่ดี แต่อาต้อมันขึ้นมันจับอันนี้เลยจับ ยิกยิกยิกหัวมันนะยิก
ค่ะเออ <laughs> เป็นสาวเหรอเว้ย เออค่ะ เป็นสาวแล้ว
เอาไปซื้อด้วยกันมีลูก มีลูกมีเต้าอย่าซื้อวิรยุทธ์เด้อ
แม่ตาลบอกเห็นบ่อบุญกลัวหมากรีดใส่เลยใช่ไหมคะ <laughs>
จับนมเขาได้ล่ะเขาเป็นสาว
อีหยัง เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ
บ่แม่น
ใครขึ้นภูผาคะ ควานเยะค่ะแม่ตาล <laughs> ควานเยะขึ้นภูผาค่ะ <laughs> ควานเยะเป็น ครอบครัวเด่นชัยนะคะ ไปทัวร์ก็ไปทัวร์กับเด่นชัยนะคะ
เอาหยาไปส่งอะไรนี่ที่นัด
ติบกับบ่ได้มาเด้
เอาหยาไปส่งบ้านถามคุณน้ำ
เฮาค่อยแต่ว่ามันต้องเลื่อนรถมาก็ได้ตัวเลื่อนรถมา ตอนนี้เหลืออยู่1 2 3 4 5 6 7เชือกค่ะ สวัสดีทั้ง20ท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะ
ผมก็ยังไม่ได้เลยเอามาพ่อกัน มันนะแต่ว่าเต้ยว่าไปกินของงานบวชมาสั่นคุณบวชเลยเพิ่นว่า บ่ เฮ้ยเขา
ปลดสร้างขึ้นรถกับมาเลย
มื้อเช้าเอาไปจะมุ่ง เช้าบ่
แต่ว่าไอ้ด่านโลมาจากเจ้ามาลำไทยข่อยจ้าเที่ย
บ่คุณยายบ้านเพิ่นโทรมาบอกแล้วเพิ่นก็บ่ได้เห็นมาจังได๋แต่ที่แรกบอกกูว่าเขาสิน่ะ
เขาโทรมาแล้วให้นะคอยไปซื้อสีมา
แม่นบอก เขาโทรไปว่าสิ เขาโทรไปบอกกูสิว่าเอน่ะ
บอ
เอ้ยอะก็อาสดานดิ
จะคอยไปฝากว่าเขาซื้อสีมาแล้ว
บ่เขาบ่ได้บอก
อันแล้วแต่จับแล้วก็สีนะไปกูเดียวไปแล้วกัน
เอาวันว่าเจ้าเลยครับ ของเอ็น่ะ
เราคือบ่ได้ว่าหยัง
บ่ได้เอนั่นล่ะดี
นี่เจ้านี่เจ้าไปซื้อสีมาแล้วนี่ ป้าเขาซื้อสีมาได้นี่
คือสีเอาดี
บ่ได้เอนะเราโทรถามเราแล้ว ถามเราแล้วเราว่าบ่ได้คือบ่ได้ว่าจะ
นี่เห็นป่ะนี่
อะไรมา
เราไปซื้อสีมานี่
หยัง
เอายายังได้อีหยังมาฝาก
อยู่หลังได้เด้ออยู่หลังได้ นี่นะ ว่าสิเอดีเดี๋ยวถ้าถามผู้ใหญ่สาก็ได้
จะได้ก็ลืมน้องเนาะ
อะไร ทางไปแต่ตัวซื้อมาให้หลานแล้ว
กูอยากเขาคือกันแต่ว่ากูบ่ได้เขา
เอานี่ก็เอา
เอนาบ่นี่
เสร็จเรียบร้อยพรุ่งนี้เช้าเราจะเดินทางไปที่อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์
เราลืมถาม
อันนี้ว่าเศร้าไข่แต่ว่าเศร้าไข่กูก็ว่าจะกินข้าวไหม้บ่
กำลังจะยกมือเลย
ป่าคือประมาณเนาะ นอนนี่แหละอีเลีย
สาวขอปลาแป้งเนาะทุกเรียกกันรถไว้ไปจอดก้อนจอดก้อนขอปลาแป้งไปขอปลาแป้งไป
มือ
วันนี้ก็ดิ้ง
แม่ตายมาช้าดีกว่าไม่มาเนาะภูผาองอิงใช่ค่ะ มาช้ามาเอาของฝากอย่างเดียวกลับบ้านเอากลับบ้านอย่างเดียวนะคะแม่ตาย
ตอนนี้ผมไม่นี่
เอา
นี่ผลไม้ก็นี่
กินนะ
มีงานแห่ทุกวันเลยโอ้อยากให้มีทุกวันค่ะ ไปแห่งานอะไรคะพรุ่งนี้น่าจะบวชค่ะ น่าจะบวชนะคะแม่ตาแม่ตาล
งานช่วยครับแม่ตาลงานช่วยครับผม
นั่งไปบ่ได้ไปป่า
ไปบ้านตัวตรวจ
ไปแล้วก็ไปแล้วจะบอกหอนเมียแล้วปลาเมียแล้ว
ไปเมืองไรสดอยู่
ก็ปลาเมียแล้ว
3-4 วัน
ฮะ จุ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  เร็ว ฮะ บ่ได้มันมีเศษบ่ล่ะเศษมันปัด มันเศษอยู่ มันต้องมีเศษ มันต้องมีเศษ ผู้สาวก็
ปาดหลวงพ่อกำลังเห็น
จนแม่ถามเนาะว่าผู้ใดขึ้นภูผาเนาะ เปลี่ยนควานแล้วนี่เปลี่ยนควานแล้ว
ดอกแรกบ่แม่นดอก ขันมีกอกสองวันนี้ วัน
เฮ็ดมึงยังในของงอเลยกูไม่ได้ของงอเลย
เขาไปเนี่ย
เอาไว้ โอ้กะเทเว่นว่าจ้างบอลลี่มาด้วยนะเขากับโลกศาสตร์เขาสิเล่น
บ่อบุญกับพ่อหนึ่งก็ยังอยู่ใช่ค่ะ จะไปแห่งานด้วยกันพรุ่งนี้เช้านะคะบ่อบุญกับพ่อหนึ่ง
เขาเมืองสุรินทร์เลยบ่ ฮะเอาแรงของเมืองสุรินทร์เลยเนาะ เฮ้ไม่ใช่สังขารกันพวกเขาเรียกเมืองสุรินทร์ ไงฮะ เออกันนั่นแหละเรียกเมือง
แม่นโลก แม่ตาลบอกอย่านะควานก๊อฟปะเมียจังไดเห็นอยู่กับกอบหลี่อยู่เลย อย่านะเพิ่นว่าแม่ตาลว่าอย่านะ
โอ้ยอยากกินข้าวแรงแต่จอยเอาทางผูกไว้ ไป เอาทางผูกไว้ไปกินข้าวแรงกัน
ที่มันต้องไข่กัน เอาด้วยที่เอาด้วย เออ พูดหลายๆเลยสองสามแบบ ขอบคุณกูพี่
เขาว่า
โอ้ย
บ้านอยู่ไกลกันก็ดึงกองกันถึงกันเนาะ
ติดใจ ติดไปกันเนาะ พูด
ติดไก่หรือติดนัด
เหลือ1 2 3 4 5
เออ
พูดใช่ของ
6เชือก
ป้าบ่ได้กินข้าวมาบ้านดงกระทิ่งดี
บ่
พี่ง่าก่อน
มัดมวยเจ๊ได้สมไก่ผู้เดียวอะ
หนึ่งไก่
เจ๊ไปอะไรเลย
บ่ได้หอดล่อเอาติบให้แม่เอามากะ โพสชุดคือเอาสั่งขึ้นรถมาเลย สวัสดีทั้ง20ท่านนะคะสวัสดีทุกท่านทุกคนเลย
พี่นัท
เฟิร์นเดเฟิร์นเด เฟิร์นกับน้องไปถารถบ่
ไปพาน้องไปแล้วไปหาผู้เดียว
แต่ว่านอนหลับอยู่เทิงรถ โอ้ย สวัสดีทุกท่านนะคะ
บอสนายคือข่อยเนาะ
หนาคืออ้วนว่ะหนาคืออะไร
นายคือข่อยได้พี่
ว่าหนาคือไอ้เพชร คือตะข้าง
คือข้างแล้วบอกผมนี่
คือทุกคนนั่นแหละ
เพื่อผมเอง
บ่มีหม่องลงละเอาไปบ้านผู้ผาเลยเด้อ
บ้านนุ่งนิ่มยังว่างอยู่เด้อ มันมีหมองกองหยาอยู่ดอก หมดบ้านแตกก็เต็มรถอยู่
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องฟ้าจะขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ เพื่อที่จะพาภูผากับอุ้งอิงกลับบ้านแล้วก็ไปพักผ่อนนะคะพรุ่งนี้จะเดินทางต่อแต่เช้านะคะ ไปงานแห่ที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
อยู่นี่เขาไม่แก่ออกง่ายอ่ะเร็วอย่ามาซุบซิบกัน